สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของหวยลาวพัฒนาในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่ะก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลของวันนี้ก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดสองตัวสามตัวของน้องหวึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าชุดสองตัวนะคะ อ่ะมาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าน้องหวึ่งก็สรุปสี่ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปสี่ตัวเนาะก็อ่าออกเก้า พี่น้องจ๋าสามตัวแปดเก้าเก้า สองตัวก็เก้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋า ดูคร่าวๆแล้วน่าจะหลุดค่ะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะอ่าในตารางที่น้องหวึงชอบนะคะเก้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาเจาะจับคู่ก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าเข้าเฉพาะนี่แหละเก้า อ่าสามตัวก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋ามีแต่แปดเก้าสาม อ่า เนี่ยสองสามสองแปดเก้าสามนะคะ อ่าสรุปแล้วหวยลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาแนวทางลาวพัฒนาในวันที่ยี่สิบเจ็ดน้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าหลุดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ด อ่ามาชมกันนะคะว่าน้องหวึงจะ ชอบตัวไหนบ้างนะคะอ่าน้องหวึงจะทำตารางให้นะคะ พี่น้องจ๋าใครชอบในตารางก็สามารถจับ จับคู่ในตารางได้นะคะ พี่น้อง อ่าในตารางรอบนี้ น้องหวึงจะ เนี่ยนะคะ ชอบสองนะคะ พี่น้องจ๋าครั้งที่แล้วชอบเก้าก็เก้าก็มานะคะ แต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ารอบนี้ก็จะมี ศูนย์ มีแปดนะคะ มีเจ็ด เก้า สี่หนึ่งหกนะคะอ่าน้องหวึงก็จับในตารางนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าเผื่อไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับเนาะ อ่ามาดูสองตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าสองตัวก็จะมีสองศูนย์นะคะ จับในนี้แหละค่ะน้องหวึงก็จับในนี้นะคะ สองสี่ สองหก สองเก้านะคะ อ่าส่วนแปดนะคะ พี่น้องจ๋า แปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดค่ะ อ่า ส่วนหนึ่งก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า อ่า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าหลายตัวเกิน อ่า พี่น้องก็สามารถเลือกตัวที่ชอบได้นะคะ ไม่ต้องตามหมดทุกตัวนะคะ มันหลายตัวนะคะ อ่า ชุดกันน้องหวึงก็จะมีสองแปดนะคะ พี่น้องจ๋า หกเก้า สี่หก หกเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า รอบนี้น้องหวึงให้แค่สองตัวนะคะ ชุดสองตัวนะคะ สามตัวจะไม่ให้นะคะ รอบนี้นะคะ อ่า หรือว่าใครชอบก็สามารถจับในตารางได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า อันผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าหลายตัวเนาะพี่น้องจ๋า หลายตัวมาเป็นหางว่าวว่าซั่น อ่า น้องหวึงก็บ่ให้ได้บ่ให้ตามหมดค่ะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางนะคะ เผื่อมีตัวที่ชอบเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า กะมักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั่นเนาะค่ะเนาะ อ่า น้องหวึงก็เอามาแบ่งปันเพื่อมักคือกันค่ะพี่น้องจ๋า อ่า น้องหวึงจะขีดตัวเน้นตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ชอบส่วนตัวนะคะ น้องหวึงชอบสองหกนะคะ อ่า น้องหวึงจะเน้นให้แถวละตัวนะคะ สองหกแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องจ๋า อ่า เผื่อใครชอบนะคะ เผื่อชอบตัวเดียวกันเหมือนกันเนาะ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั่นเนาะค่ะเนาะ อ่า บ่แม่นตามหมดทุกตัวค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ถ้าไผบ่มักที่น้องหวึงจับคู่ก็จับในใต้ค่ะเด้อ อ่า อ่า เห็นชัดไหมคะพี่น้องจ๋า อันนี้น่าจะชัดเนาะ น้องหวึงจะ อ่ะ ให้ดูนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยจ้ะพี่น้อง สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ